ช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าแทนที่สิใส่เกิบคอนเบิร์ตผ้าใบมาเนาะใส่รองเท้ากักแน่
โอ้ยบ่ทันเหยียบปะก่อน
โอ้มื้อนี้สิแม่นขี้พุ่นไงกุ้มเลยเนาะ เออ เจ้าบ่าว สบายดีเบาหน่อย โอ้ ไปคนละทางเนาะเจ้ากับข่อย โอ้ยก็ให้ถ่ายรูปแน่ตี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ ยืนคู่แน่อาสิถ่ายรูปนี่ เออ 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 เออเจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวอีกบัดนี้ ก็ยิ้มแน่เจ้าบ่าวตัวถือหอม อืม งานแต่งอยู่ชนบทหรือว่าอยู่บ้านนอกเฮา ก็จะประมาณนี้ว่าสิครึกครื้นบ่ก็อย่างที่เห็นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บางนี่ ทีมงานแม่ครัวเพิ่นล้างจาน นี่คือช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าแทนที่สิใส่เกือบคอนเบิร์ตผ้าใบมาเนาะใส่รองเท้ากักแน่
โอ้ยบ่ทันเหยียบปะก่อน
โอ้ มื้อนี้สิแม่นขี้พุ่นไงกุ้มเลยเนาะ เอาขี้พุ่นไงง่องคักแล้วมื้อนี้ ป้าพุ ช่างแต่งหน้าเห็นหมดบ้านเลยทั่วประเทศ
เย้ย
ไปทั่วโลกเลย ใส่เจ้าบ่าวโอ้ เจ้าบ่าวมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหเจ้าบ่าวมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว พูน เจ๊ที่ เจ้าบ่าวมาแล้วพี่น้องเอ้ยพูนเออโธ่ สร้างผีเป็นแนวใดทางผี น้ำมันสิเบิดก่อนเลยเนี่ย เอาเอาบัดนี้ล้างก่อนเลย เบ้เจ้าบ่าวมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหเจ้าบ่าวเจ้าบ่าว เบ้อโต เห็นเลยบ่ เล่นเห็นเลยบ่พัว พูนพูน เจ้าบ่าวมาแล้ว เจ้าบ่าวมาแล้วเจ้าบ่าวมาแล้ว ปาโธ่มาเห่า ผู้บ่าวหน่อยก็มาทางนั้น เออ มีเจ้าบ่าวมาแล้วพี่น้อง อ้าว เออ เจ้าบ่าว โอ้โธ่ โอ้ ไปโธ่ เข้าไปไหนเลย ทาง ทางฝ่ายซ้ายเพิ่นมาสบายดีเบาหน่อย โอ้ ไปคนละทางเนาะเจ้ากับข้อย <laughs> สบายดี ปะโธ่ เข้าที่แม่ใหญ่เอ้ย เอาไปติ เอาเลยอ่า เออเพิ่นเข้าไปไหนเลย ที่เขาประควรในเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่น
ธรรมดาละ แน่แม่จำจำปงายจำสะเมาโหลืออี ไอ้พลีเต้าต้องพร้อมกัน อืมพร้อมกันติบ่า
คือไอ้เว้ยจะว่าสิโกลคือ
อุ้ยไม่ว่าใช่ดอกตัวออก
อืมโกลโกลดอกเกะ
ใช่ตัวหนึ่งใช่แน่
บาดเมงายเมอีก
แม่อีตัวดอกใช่ในอีน้ำซุป
มืดไงโต้ยอ้อ เอิญไรที่ต้องทานเลย
คืออ่ะ
คือไอ้จะว่าสิโกลคือ
จมูกเบี้ยวไปจมูกเบี้ยว
คือเด็ดนะ
ไง กูได้ ค่อยๆเอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ไปไปส่ง
ถ่ายบกระกับกวน ตาจะตุ้ยไอ้บัมที แง่หน่อยหนึ่งเออเออ ยองงกเสร็จ สิไงเงยกันหน่อยเออ
เจ้ายืมแซ่ เดี๋ยวของ
อืมมังไอ้
ดีดุงดุงหน่อยหนึ่งอีลังดับ
บางทีมันถูกจะมุกจังสิ
เอาเป๊ะเดินมันควรจำแน่เลยอันนี้
ก็อี
มันเนี่ยมันเนี่ยมิวแต่จะโดนดาวรอตกให้มันนี่
ไม่ไม่ไม่ได้เต็มแม็กซ์ เดี๋ยวอีกเมื่อ
แล้วแล้ว แต่ปลาเตะจบจะเริ่มอีที่จบ
พี่เมื่อจะไปต้องทำงาน
ก็ งานเตอีดีเราต้องเป็นไงดีกูมีดีดีดอก
ไงจอกไอ้ของเดิมอีดอก
ก็ใส่แจกกับมันก็อีกจะ
ตามเส้นล่างที่ดุงดุงหน่อยนึง ตู้ใหญ่เออเออที่บางเลยหงก้มหนาวหน่อยนึง
เงยแบกกูเอ้
ยกกลมเต้ เต้ยกกลมกลาง
เงยแบกกูไอ้เจ้า รักแม่หมูนอกกัน
ต้องต้องมา
ไหน โดยบ้าได้ได้ ก็คือมันที่คือ ดีมีแห่งนั้นสร้างครอบครัวสร้างและคนเจ้าเอ้ย
เออ
เตาอุ้ยใส่เหรอ
ตบตัก
รางไปจบจบ
ตายแล้วแล้ว
หน้าตา
เปียกไหน
โอ้ยปุยตุปี
เวลาตั้งงานตั้งค่ำ
ดีเห็นชอบ
เห็นดีเห็นชอบไงต้องต้องงาน มือหนึ่งการแซนไปแซนไปเลยดิ
เออโมนโมนไม่กุ้งเลยเฮ้ยแล้วโมนไม่กุ้งติโกลเหี้ย
มันมามาสองแล้วบัดนี้
ลิงอาเบะหน่อยหนึ่งไอ้เหี้ย ได้ได้
ไม่ประเด็นปัจจุบันที่อังรันรา
การ
อ่ะพอแล้วเฮา เออพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ตอนนี้เพิ่นสิเข้าพักผ่อนก่อนผูกแขนนี่แผนกแม่ครัวเพิ่นนี่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยก็ให้ถ่ายรูปแหน่ติเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่ยืนคู่แหน่อายสิถ่ายรูปนี่เออเออโธ่เฮาเออเสียนะอันนี้จับจับแหน่ตัวลังเตยลังเตะต่อไปอืมมันบ่แจ้งบ่นี่มันเลื่อมมานะไปทางหลังพุ่นไปเดี๋ยวสิถ่ายรูปก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่งมาดมมาเอาไงคิดอีถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปที่หมู่นี่คิดเอ๊ะรูปอีเต้าหูเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่คิดเอ๊ะถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปที่หมู่นี่ไว้ไว้เอออ่ะยืนนี่กันเด้อหนึ่งสองสามเออเอาไหมหนึ่งสองสามอืม
ซ้ำได้ถ่าย
เออค่อยสิยืนคู่เข้าคือกันเออเอ้าเจ้าบ่ถ่ายบ่ฮูบเจ้าจับกล้องพร้อมถ่ายพร้อม เม่ ปะไงนะพืชเมเมตรีเมตรีกับเมกลอไทยหูกับปะไง ปกติหอมแก้มเบิ่งหอมแก้มเบิ่ง เออ
เออ
อาจับนี่ให้เจ้าทาย ยังใครใครแน่
จงตำยิงเหรอ
เออแล้วแต่ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวหอมแก้มกันหน่อยติวะ
เออเออเออใช่อะไรเบิ่มเอ
บ่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็หอมแก้มหน่อยติถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม
เออเออ
เออหนึ่งสองสามเออ
เออ เออเอ
เออ
องามเสย อ่า
นี่ โอ้คัดไทยฮะพัน
มันมัน บ่ได้มุมซ้ำ
ต้องง่ายดาวไทยปะง่ายดาว
เอาใหม่เอาใหม่ มอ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 เออถ่ายมุกดาวมอมอประตูหอมแก้ม
สมัยหก หนึ่งสองสาม
เออ เออเจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวอีกบัดนี้ กะยิ้มแน่เจ้าบ่าวตัวถือหอม
เออ
อื ม อืมโอเคเออแล้วก็สิ
เจ้าแล้ว
ได้ได้ พัก เอ้าเจ้าไปถ่ายรูปที่เจ้ามางานดองก็ถ่ายกับเจ้าสาวเจ้า
เอ็ดไทยนี่
พัก มามาพัก มาพัก
เจ้าไทยเนี่ยแค่อะไรไทยเนี่ยเนี่ยสารับโทรศัพท์เนี่ย หนึ่งสองสาม
มาพักมา
ไอ้น้องเหอะสารับโทรศัพท์เนาะ จะฟ้องอีกบอก อะไรไทยเนาะเฮ้อ เฮ้อ
ไว้ไว้
พักอะไรไทยเต้คันอาซาอาซารับอะไรไทยอะไรยัง
ไหน
อีลาภาษาใจอยู่ปะ กำลังนำจิวกันกัน จะนั่นเตะดอมูนะ หนึ่งสองสาม
มามาเจ้าเขาคอยสิถ่ายอีกปลดหมวกเจ้าหัน เจ้าบ่ถ่ายบ่ ในอีภาคดู ภาคอีถ่ายดู ห่วยคอยคือดำแท้ เออเดี๋ยวนะซ้ำนี่ บรรยากาศหลังบ้านพี่น้องเอ้ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ เออเจ้า ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยก็จะประมาณนี้แหละงานแต่งอยู่ชนบทหรือว่าอยู่บ้านนอกเฮา ก็จะประมาณนี้ว่าสิคึกคืนบ่ก็อย่างที่เห็นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ฟังนี่ ทีมงานแม่ครัวเพิ่นล้างจาน ถ่ายรูปไว้พัก ถ่ายรูปบ่ อ่ะ เดี๋ยวอ้ายส่งให้เด้อทักทางเฟซเด้อสิส่งให้ เดี๋ยวเฮาสิกลับก่อนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในมื้อนี้ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยหลังบ้านเนาะ ทีมงานแม่ครัวเพิ่น เอาสร้างแต่งหน้าบักกะเอะตะง่าดู
แน่สร้างแต่งน่ะ
เออ เออกะเอะตะง่าเอ้ยดูไม่จอกก็ไม่จอกกับกะเอะ
เออน่ะ
เอ๊ะดึกดึกดึกไว้ออกเออดู เอ้ย คือบ่เมา
บ่เมา
บ่เมา
ม่วน
มักม่วนเนาะ
มักม่วน
อ๋อ
ไม่ไม่มักม่วน แม่นบ่
เมาเต็มที่มื้อนี้
เมาเต็มที่มื้อนี้
เออบ่เมาบ่เมื่อ
บ่เมาบ่เมื่อ
เออ <laughs> เอ่อโถ่พี่น้องเอ้ย อ่า เดี๋ยวเราก็สิออกเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยสิเมื่อคือกันบ่เจ้ ก็สิเมื่อครับ ไปพ่อใหญ่เมื่อบ่เฮา ไปโถ่ อ่าพี่น้องเอ้ยเฮาสิเมื่อก่อน ไปพี่น้อง อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับ งานแต่งในมื้อนี้เฮาก็ สิจบเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ บรรยากาศอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ หนึ่งโมงแล้วเฮาสิออกเมื่อเพราะว่าอยู่เฮือนเฮาก็มีเวียกแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาสิออกเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากติดตามเก็บกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย